สวัสดีครับทุกท่านฟังครับ สถานีวิทยุมหาจุฬาเชียงใหม่ FM 106 MHz ขอนำเสนอข้อคิดเพื่อชีวิตเป็นสุข รวบรวมข้อคิดจากที่ต่างๆมานำเสนอ วันนี้เสนอตอนข้อคิดจากพระอาจารย์ หลวงปู่สิมพุทธาจาโรกล่าวไว้ว่า ลมปากมนุษย์มันพอใจมันก็ว่าให้ดี ที่ลมปากมนุษย์ มันไม่พอใจมันก็ด่าให้ว่าให้ อย่าไปเป็นทุกข์ร้อนทำใจของเราให้วางเฉย